มาดูคันนี้เต็มออกไล่ครับผม โอ้มีเพลงฟังด้วยครับ ใส่ประมาณ 13-14 ตันครับ เครื่อง115เกียร์ 115นะครับแต่เพิ่มโอ้โห แต่มีเกียร์กลางครับผมเป็นเกียร์ล็อกครับ วิถีเกษตรพามาดูอีแตนซิ่งครับผม คันนี้ใส่เต็มเรียบร้อยครับ ข้างๆนั้นเป็นฟูโซ่ครับผม นี่เป็นอีแตนครับโอ้โหดูความใหญ่ครับผม ความสูงนี่เท่ากับ10 ล้อเลยครับ โอ้โห พี่เจ้าของรถชื่ออะไรครับผม
สมัยครับ
โอ้เป็นเจ้าของอ้อยดา
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
เจ้าของไว้เขาไปแล้ว6 ล้อเมื่อกี้นี่
อ๋อครับผมครับพี่ไหมเนาะ
ครับ
เครื่อง115เครื่อง115เราเกียร์อะไรพี่
เกียร์115เหมือนกันครับ
มันไหวเลยนี่
ไหวไหว
ของผมมันแตกไปแล้วนะ <laughs> เราไปใส่เกียร์กลางเนี่ยครับ
ใส่
เกียร์กลางของอะไรอ่ะ
เกียร์กลางล็อกเล็ก
โอ้ย ผม115เกียร์ เป็นเกียร์ล็อก6เกียร์7เกียร์ถอย แต่ไม่มีเกียร์กลาง แต่เฟืองถ่ายได้ไปได้743ของพี่มันอะไรนี่เฟืองถ่ายรอบอะไรนี่
แปดเนาะ
เฟือง8
ครับ
แต่ว่ามันมีเกียร์กลางเลย นี่ ทำไมมันยังมันอยู่ได้ย้อนเกียร์กลางไงเด้อผมว่าของพี่นี่
เกียร์กลางมันเกิดเยอะ
นี่ครับผม เกียร์กลางเป็นล็อกกี้เล็กเนี่ยล็อกเล็กว่าสัน ของผมแตกเลยได้แตกการสวนเลย ได้ถอดมาใส่ เกียร์ล็อกกี้ ยาง825เลย โอ้ใส่เยอะใส่เยอะครับ ใส่ตั้งประมาณ 13-14 ตันเลยครับ รถพี่ไหมครับ มันร้อนอย่างคักเลยเนาะ
ร้อนร้อนอากาศร้อน
ร้อนดาโรงงานไก่พิดา
ครับ
FC แกก็โหด 13 14 ตัน
ครับ
ปื๊ด ถ้าหกล้อผมไม่กล้าวิ่งกับเขาแบบนี้เดิน115เหมือนกัน115ธรรมชาติทั้งก็นี่
เพิ่มเกียร์กลางให้มัน
แรงเลยใช่ไหมผมไปใส่743มันก็บืนทรายดีเด้ รอบมันช้าไหมแต่มันวิ่งหลังถนนมันก็วิ่งได้ประมาณ60-70เลย
นั่น
มันวิ่งไม่ค่อยออก
ตรงนั้นแหละมันดี อันนี้ หลังมัน เร็วโพดรอบเร็วโพดเลยวิ่งช้า